สวัสดีครับ
FC ทุกคนนะคะสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้หลังจากปล่อยตัวเลขออกไปแล้วอันแอดเพิ่นกสิมาถามว่าได้ฝันตอนงวดอีกบ่ได้ฝันต่อเนื่องอีกบ่เป็นบ่ค่ะ
อ่า
ผู้ขากะเศร้าฝันแล้วค่ะ
นี่อันเว่าเลี้ยงเก้ามากก็ได้เลี้ยงฝัน ฝันเข้าฝันไหม
แมน อันก็เศร้าฝันเพราะว่าได้ปล่อยตัวเลขออกไปแล้วมันก็บ่ฝันอีกค่ะ มันก็มีแต่ว่าปล่อยปล่อยอันมีปล่อยไปสี่สี่หกแล้วก็หกหกเจ็ดหกเจ็ดห้าเนาะอืม หลังจากนั้นมาแล้วปล่อยไปแล้วแล้วก็บอกว่าอีเมเอ้ยอีพ่อเอ้ยว่าซั่นอย่าให้ลูกมาฝันอีกเด้อเพิ่นมันสิหลายโตก็บอกเพิ่นจังซั่นเนาะย่านเพิ่นบ่มีเงินซื้อน้ำว่าซั่นเนาะ
แม่นถ้าฟังฝันเดียวหันละฝันเดียวเลยบ่ทันได้ยินแหม่เลยอยากถามว่าฝัน
ก็เลยก็บ่ฝันอีกแม่น บัดนี้ก็ บัดนี้ก็บ่ฝันอีกก็มาฝันอันได้กินได้ยากค่ะ ฝันว่าหนึ่งเขาวเหนียวให้แฟนเอาขึ้นรถไปแจกชาวบ้าน
โอ้
จ้าคืนที่สองอีกก็มาฝันว่าได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาค่ะเฮ็ดให้ผู้เฒ่านั่งกินเฮ็ดสับลาบอยู่ว่าซั่นคืนที่สามมาอีกก็ฝันว่าได้เฮต้นผาป่าในป่า
เอา
จ้าเฮมาป่านี่ม่วนฟ้อนนะคะ
โอ้ฟ้อนละมวนหลายแม่นบ่
แมนฟ้อนลำแต่ว่าเงินน่ะบ่ได้มีต้น
โอ้
เงินน่ะใส่กระสอบปุ๋ยค่ะ
คุณน่ะ
จากผู้ขาฝันดีบ่ฝันดีผู้ขาล่ำมันผู้ขาหัน
ดีอยู่
ใส่ท้องซ้ำประมือปตีนนี่ว่าซั่น
ว่า
ป้าที่โตก็ให้มันเป็นยังบุญเนาะอีพ่ออีแม่ข่อยเนาะเนาะค่ะเนาะให้มีโชคมีไส้เบิดสุผู้สุคนแม่นที่โตที่ฝันไปที่หัดปอนเป็นก่อนหน้านั้นก็มี446แล้วก็6กับ4มันตัวเดียวกันเนาะ
สาธุสาธุได้มาทำบุญน้ำกันเยแม่สา ธุ แม่น
มันก็ต้อง4ซื้อ46 49แล้วก็75 76มีซำนี้ค่ะ ที่ปล่อยไป
หกกับเก้าบ่แม่นหกกับสี่เจ๊
บ่บ่หกกับเก้าตัวเดียวกันค่ะ ขอโทษนะคะนั่งมาปินทอง <laughs> นะคะเนาะ
เจ๊จินดาเต้นเต้นมา
แม่ตื่นเต้นแม่มื้อนี้ก็หลายซ่องหลายหยังอู้คือคนผู้งามเนาะ
ก็นอนเหมือนบุญผู้งามใน YouTube หลายังว่าน้ำมาตัว
คนผู้งามเนาะก็ แม่นกับผู้ขาก็ปุ่นในข้อนี้คือกับซ้ำผ้า <laughs> ตกใจซ้ำผ้าแม่มีแต่ไม้นะคะเด้อบ่แม่นหยังดอกแม่นบ่แม่นผ้า
ไม่
จ้า
เจ๊จินดาเดือมมากมากเลย
บ่แม่นของดี
เดี๋ยวมามาไม่
แม่นคันคันคันมันสิเป็นหยังบุญอีหลีก็ให้ลูกลูกหลานเพิ่นได้ถือเลขน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
จ้า
จ้าอันนี้คือความฝันของคนผีบ้าแม่นบ่เนาะ
บ่อย่ามาว่าพี่ว่าบ่แม่น
จ้า
แม่น
คันมากะซื้อน้ำคันคัดกะผ่านไป อันนี้คือเป็นแนวทางคือการเสี่ยงโชคของคนมักตัวเลขเนาะค่ะเนาะ
ซื้อเบิด
ฝัน แม่นสืบฝันว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้บ่แม่นว่าหลายตัวเฮาต้องตึกตองไว้ก่อนน่ะตัวใดมันน่าซื้อตัวใดมันมักเฮาจังเอาเนาะค่ะเนาะอืม อันนี้คืออยากแบ่งปันเจ้าของน่ะฝันผู้เทื่อกับฝันซื้อบ่ได้มันก็ถือกันนะ
นั่นแหล้ว
อันนี้ก็เลยลองมามาลง YouTube ว่าอันความฝันของผู้ขามันสิใช่บ่หรือบ่ใช่มันบ่เนาะคันผู้ใดมักก็จัดไป ผู้ใดคัดก็ผ่าน อันนี้คือฝันนะคะเด้อตัวเลขเด้อค่ะเด้อเจ้าค่ะลำลำรวยๆอีกห้ามื้อใจตุ๊บใจตุ๊บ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 ตมแล้ว
สาธุสาธุ บ่อยากเข้าก็ได้เข้าห้องน้ำมัน
แม่นบ่เนาะ
เจมีตัวมักที่สุดบ่ครับผมในบรรดาที่เจให้มาครับมีตัวมักที่สุดบ่
เบิดหลาย
ตัวมักแห้งๆบ่ค่ะ
ครับในใจนะครับที่ที่เจมักนะครับ
ในใจบ่ค่ะนะ
ครับ
ที่ตัวมักแห้งๆก็คือมีสี่หกสี่เก้าแล้วก็เจ็ดห้าค่ะ มากหลาย
บัดนี้เอาอันเอาอันนั้นมาให้เพิ่นเบิ่งแปลกประหลาด
สี่หกสี่เก้าเจ็ดห้า
สี่หกสี่เก้าเจ็ดห้าเลย
เพราะว่าอันไปถ่ายอยู่ตาอันตาจระเข้บัดถ่ายตาเป่ามันออกมาในโทรศัพท์มันเลยเป็นแปลกๆเอามาให้เกแล้วเบิ่งดู
บ่ หนูเบิ่งบ่เป็นตัวจังซั่นน่ะ
บ่แม่นมันสิอันนี้เลยเนี่ย
บ่เบิ่งเพราะว่าผู้ขาสิเห็นหลายตัวผู้ขาเซาเบิ่งตัวเลข
อ่าก็เบิ่งตัวเลข
จะเบิ่งเอาส่ำนั้นล่ะค่ะคันสิถือเพิ่นก็เพิ่นสิให้ถือเพิ่นก็ถือตัวนั้นเนาะเพราะว่าคันคันหลายตัวแล้วมันสิไปหลายไปเดี๋ยวเงินมันกระเป๋ามันสิเบิด เอาตัวเดียวเค็นๆนะค่ะ
มันเข้ามันเข้าเป้าแหมก็สิว่านี่
ฮะ
มันเข้าเป้า
เป็ดแปดจะมักบ่
บ่มักมักมักเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ก็สร้างนะผู้ขามักตัวนี้ แม่นผู้ขามักตัวนี้ผู้ขาซื้อ
อืม
ซื้อ
ไปแล้วผู้ขาก็ม่วนในใจ
ซื้อคือเก่า
เวลาเฮาซื้อเลขไปแล้วเนาะผู้ขาก็คิดว่าผู้ขาต้องถือเลขมันถึงสิถือ
แม่นอีหลี
เพราะแม่นคิดซื้อไปแล้วอุกใจอย่ามันบ่ถือมันสิบ่
เลขมากนี่เจได้เก็บไว้หรือยัง
ยันมันสิบ่ได้ ฮะ
เก็บไว้หรือยังเลข
บ่มีบ่ได้เก็บค่ะ
ไม่ได้เก็บเลย
แจกเพื่ออื่นไปหมดแล้วแม่นให้ผู้อื่นถือเขาก็ดีใจแล้วอืมก็สำนั้นเพื่อบุญนั่นสิต่อมางวดหน้าเนาะค่ะเนาะอืม
อ๋อ อ๋อ ต่องวดให้ก่อนใครคือ เจ๊จินดา
แม่น
ให้ก่อนใครเหรอ
บ่บ่ได้เป็นเลขที่ได้ติ แต่ฝันซื่อๆค่ะ เป็นเลขฝันซื่อๆ
อ๋อ
เลขที่กล่าวมาสามสามสุดสามหางหายแต่วันที่ใดครับ
ตั้งแต่วันที่สองค่ะ
แต่วันที่สองเนาะ
วันที่สอง
แม่นเพราะว่าเลขออกปุ๊บคือเลขออกมื้อนี้มื้อแรกมาผู้ขาก็ฝันแล้วผู้ขาก็ไปแล้วค่ะ
ต่องวดครับ
ครับ
เป็นซั่นบ่รู้ว่ามันฝันเป็นตัวเลขได้จังใด
ตัวใดก่อนค่ะ
ครับ
ฝันก็สิมี446อะค่ะ กับ6676ค่ะ ตอนแรกเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยบ่อยากเว้าเนาะเพิ่นเลยบอกว่าให้เติมเติมไปอีกคือ75 ที่วันที่7เอาองค์ยามามีผู้เฒ่ามาบอกว่าอีหลาเพิ่นว่าผู้เฒ่าว่า
ค่ะ
อันเจ็ดหาเด้อเจ็ดหาเด้อยาสิมาอยู่น้ำในผู้เฒ่านะว่า ผู้ใส่ชุดขาวนะว่าสิมาอยู่น้ำในเจ็ดหาเพิ่นก็เฮ็ดเมื่อจังสี่จังสี่จังสี่ก็บ่เข้าใจดอกปึกว่าซั่นปึกเพิ่นก็บอกจังซี่จังซี่มึงเขาบ่เข้าใจบ่บ่เขาว่าซั่นบ่เข้าใจ <laughs> เพิ่นก็เลยมาเอากระดาษมาดูเพิ่นก็เขียนให้ตัวเดียวเจ็ดหาส่ำนั้นน่ะค่ะแม่นก็เลยว่าอัน ก็เลยได้ซื้อน้ำเพิ่นว่ามันสิแม่นคือความเพิ่นว่าบ่คันมันแม่นคือความเพิ่นว่ากับบุญลูกมีบุญหลายเนาะ
แม่นนะใครได้มาสั่งมันเบิ่ง ค่ะ
อันน่ะก็สิสาธุก็สิเฮ็ดบุญสิไปสวดมนต์ให้เพิ่นแล้วก็สิไปบวชชีให้เพิ่นพร้อม
เมื่อนั้นบวชชี
แต่มันสิออกตัวนี้
จักมือมือนั่น
เมื่อนั้นน่ะบวชบ่ได้โดนอัน อัน YouTube ไปหลาย <laughs>
โอ้
บวชได้เมื่อคืนเดียวมื้อนึงมื้อหนึงคืนหนึงหนึง YouTube ไปหลายก็เลยอั่นพระอาจารย์มาซื้อแค่นี้ว่าซั่น <laughs> เป็นหยัง YouTube มาหลายว่าซั่นก็เลยได้มาค่ะอันน่ะก็เลยสิไปบวชอีกมื้อวันที่16ยามมื้อแลงเลขออกเลขเขาปึ๊บก็สิเข้าวัดเลยค่ะ
ก่อนที่จะบวชก็บอกตัวเลขก่อนเด้อ
บ่แล้วเลขออกแล้วเด้เลข
นี่ออกแล้วก็บอกก่อนเนาะต้องงวดอีก
แม่นเพื่อฝันเลขออกปึ๊บก็สิไปฝันยามมื้อแลงอีกอันเดียว เพื่อมันแม่นเนาะ
บอก บอกก่อนใครเนาะครับ
แม่นค่ะคันว่ามักคันว่าชอบเนาะก็ให้ตามเด้อค่ะเด้อคันบ่มักก็บ่ต้องจัดคันมักก็จัดจวดค่ะพาดบึ้มเลยค่ะ <laughs> เนาะ
ตรวจจาดฟาดบุ่มเลย
แม่นค่ะเนาะค่ะเนาะ
จดจ้าครับเบิ่งแล้วเนาะเพิ่นก็สร้างนำบ่ครับ
จ้า แม่นค่ะ คนกับสร้าง
เจ๊ครับขอถามนะครับผมตัวเลข 446 นี่งวดก่อนของปีไก่มันออก 446 นี่มัน
บ่บ่บ่รู้บ่ได้เบิ่งเลยค่ะ เพราะว่า
มันมีเปอร์เซ็นต์ที่เขามาอีกบ่ครับเพราะว่างวดก่อนของมือนี้ของวันที่ 16 มีนานี่ของปีไก่นี่มันออก 446 เหมือนกันนะครับ ในสถิตินะครับ
บ่บ่รู้คือกัน
มันมาตรงกันโดยบังเอิญหรือจะไดครับ
ฝันซื่อๆ บ่ได้ไปเบิ่ง
อืม
แม่น
ครับผม
บ่ได้ไปเบิ่งโทรศัพท์ฝันซื่อๆ
เดี๋ยวฝัน
เลขฝันค่ะ
บังเอิญมาตรง
บ่ได้ไป บังเอิญมาตรงเข้าว่าเลขอันที่งวดที่แล้วก็บ่รู้จักคือกันนะคะฝัน
เพราะว่าบ่มีเวลาเข้าไปเบิ่งตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ
แม่น บ่ได้ไปเบิ่งเลยบ่ได้ไปคำนวณในหยังคำนวณบ่เป็นนะคะขี้คร้าน
แต่มันบอกเป็นโตนี่คือกระทรงต่อเลยแมันบ่ค่ะ
อ่า แม่น แม่นฝันจังซี่จังซี่ก็เลยก็ไปส่งต่อให้เพิ่นนะคะว่าอันข่อยฝันแล้วเด้อข่อยก็ย้านหมู่บ่ฮู้นำก็ว่าข่อยฝันเนาะ <laughs> เราก็ไปหาเพิ่นไงอะไรล่ะ <laughs> จะว่าความฝันของข่อยสิแม่นหรือบ่แม่นก็ถามเบิ่งวันที่16นี่ล่ะค่ะแม่น
ครับ
เนาะจ้าสาธุเด้อค่ะเด้อคันมักกะจัดคันคัดกะพานเด้อค่ะ
กัน เจ๊
อันนี้คือเลขฝันแล้วก็บ่ได้คำนวณกับฝันค่ะ
สาธุสา
ครับ
ซื้อได้อยู่ว่า ตลอดสิบนาทีเลย
โอ้ยขอบคุณพี่จินดาเด้อครับเด้อ
ฮะ
เจจินดา
ที่ให้แบ่งปันโชคลาภนะครับเด้อ
ก็บ่รู้คือกันหนูก็ฝันเป็นจังซั่นเนาะ
ฝากหน่อยเจ ฝาก FC หน่อยมีอะไรจะฝากไหมเจ
ฮะ
ฝาก FC หน่อยมีอะไรจะฝากไหมคนที่จบแล้วตอนนี้ มีมีอะไรฝากไหมเจ
สองนาทีนะคะ อ่า
เจจินดามี
ขอ นะ
มั่นใจค่ะตรงที่ว่ามาฝันมาฝันโค้งสุดท้ายที่ว่าได้แห่ต้นเงินแมันบ่ค่ะ
แม่นกลับมามาฝันว่านี่เนี่ยเว้าเรื่องตัวเลขมันก็ขนลุกออกมาค่ะ
ค่ะ
แม่ก็คือกันก็ไปบวงสรวงบ้านพ่อจำเนาะก็ดีดีใจว่าว่าเลขเพิ่นสิตรงกับเลขของเจ้าของก็เลยคุ้นโลกคุ้นพ่องจังซั่นนะคะก็จะเว้าบ่ได้เนาะ <laughs> ย่านเพิ่นว่านะก็เลยโอ้ยว่าซั่นคือมันสิแม่นลูกหลานเพิ่นสิได้ทรัพย์อีหลีตัวก็คิดผู้เดียวเนาะเอาก็เป็นสิแม่นคือก็สิว่าก็สาธุสาธุนำเพิ่นเนาะให้เพิ่นได้โชคได้ไสมื้อนี้เพิ่นก็เอาองค์ปู่องค์ย่าไป เปิดโชคเปิดทรัพย์อยู่บ้านอยู่ซองเพิ่นน่ะนะพอย่างเข้าไปแล้วก็ขนหัวลูกแล้วอยู่ดีๆก็เป็นบ้าเข้าไปฟ้อนนะคะ แต่ว่าฟ้อนท่าใดก็บ่ฮู้จัก
เห็นอยู่ตอนฟ้อนฟ้อนงามฟ้อนงามอยู่
ฮะ กิ้งคลูคลูบ่ฮู้จักนะคะบ่ฮู้เลยค่ะ
โอ
ฟ้อน
ไปได้
้
งามอยู่แล้วล่ะ
ยังไง ไปมาอาจจะทิมย้ายอันนี้ทิมแผงลอตเตอรี่ไว้ได้จังได นั่นแหละค่ะ
ไปแบบบ่รู้โต
แม่น
ลอตเตอรี่หายไปแล้วเนี่ย
บ่บ่ค่ะบ่ทันมีไผซื้อค่ะ
ก็หายไป อ๋อ นึกว่าหายไป
สำหรับแนวทางตัวเลขของเจจินดาที่เรากล่าวมาสู่ฟังนะครับ นี่แนวทางที่แอดได้เขียนไว้นะครับ ขอบคุณเจ๊จินดาหลายๆเด้อครับเด้อสิให้แนวทางในคลิปนี้มื้อนี้นะครับแล้วก็แล้วก็ฝันฝันๆย่ำๆซ้ำๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็วันที่ 12พอดีนะครับพี่น้องอ่ามักชอบก็จัดครับอ่าบ่มักก็ผ่านๆไปเนาะเจ๊เนาะ
จ้า จ้า
ขอบคุณเจ๊หลายๆครับครับ
จ้า
อ่า
สา
อาสาธุลำลำรวยๆถือเลขน้ำกันแล้วจะพาไปรวยด้วยกันนะคะจุดจวดเลยค่ะ
ธุสา
สโลแกนสโลแกนจวดจ้าฟาดบึ้ม
สโลแกนเจ๊สโลแกน
สโลแกนจังหน่อย
ก่อนจบอ่ะ
เอาสโลแกน
จวดค่ะ
จวดจวด
อะไรนะไม่ไม่ชอบ เอาเจ๊
ถ้าชอบก็เป็น
เจ๊ตัดให้เจ๊ตัดให้ก็ได้
ชอบก็จัด
ช
ขัดก็ผ่านนะคะ
อ่ะ
อ่า
อันนี้นะคะคือเลขในความฝันนะคะ
จับไว้หน่อย
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เงินอยู่ในกระเป๋าของท่านค่ะ
แม่นแล้ว
จ้า
หันมาทางนี้หน่อยค่ะ
อันนี้ อันนี้คือคนมักตัวเลขนะคะเนาะอันนี้นะคะเด้อสโลแกนนะคะเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เงินอยู่ในกระเป๋าของท่านค่ะ มักกระจัดเลยค่ะ จวดจัดเลยค่ะนี่
ค่ะ
นี่ค่ะ
ชัดเจน
จ้า
จวดจวดค่ะ
จวดจวด
จวดจวดเลยเด้อ
ค่ะ
จวดจ้าฟาดบึ้ม
น้ำหา
หันมาทางนี้เจหันมาทางนี้หน่อยจ้ะ
น้ำหาจนเห็นอีดีว่ะ
จ้า
โอ้นี่เจจินดาครับ ตัวเลขย้ำตัวเลขตัวเดิมเด้อคุณผู้ชมนะจวดจวดนะครับ อ่ะไปทางโน้นด้วยเจอ่ะทางนี้ได้แล้ว
จ้า แต่ว่าก็สังเกต
ครับคุณผู้ชมนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับได้สนทนากับเจจินดานะครับ คุณผู้ชมนะครับ เจจินดาท่านก็ปล่อยตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ คุณผู้ชมตัวเลขเหมือนเดิมที่โชว์ให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ ตัวเลขไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ คุณผู้ชมเจจินดาฝันตั้งแต่วันที่สอง ครับคุณผู้ชมนะครับ ย้ำว่าเจ๊จินดาให้ตัวเลขตั้งแต่ ตั้งแต่วันที่สองนะครับ เลขออกปุ๊บเนี่ยครับแอดได้ถ่ายทำไปกินข้าวกับเจ๊จินดานะครับ เลขออกปุ๊บนี่ก็ให้ปั๊บเลยนะครับ ตัวเลขนะครับความฝัน แล้วก็ตอนนี้ก็เลขก็ยังเหมือนเดิม คุณผู้ชมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ชอบก็จัดนะครับ เจ๊จินดาว่านะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เพราะเงินในกระเป๋าของท่านนะครับ คุณผู้ชม ก็ชอบก็แล้วแต่นะครับคุณผู้ชมทุกทุกเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์เลื่อนเช่นเดียวกันเด้อนะครับคุณผู้ชมนะครับเป็นแนวทางเฉยๆนะครับคุณผู้ชมนะครับถ้าเรามีดวงมีโชคมีวาสนาเราก็จะถูกถ้าเราไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ก็อย่าซื้อเยอะคุณผู้ชมนะครับเป็นห่วงนะครับ ก็การจะร่ำจะรวยนะครับ ก็ต้องอาศัยบุญวาสนาด้วยนะครับ เสี่ยงโชคแบบนี้ก็ถือว่าเสี่ยงเนาะก็มันแล้วแต่บุญละแต่ว่าแล้วแต่วาสนาจริง ๆ นะครับ คุณผู้ชม แอดก็ได้ตามให้แล้วนะครับ เจ๊จินดานะครับนะครับ แล้วก็เลขก็เลขก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมนะครับนะครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อยากให้ FC ถูกเลขถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนใครที่ชมอยู่ช่องอ่าขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ทิศพันธ์ Channel แล้วก็ทางเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับ ให้ร่ำให้รวยทุกคนทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดสาธุกดแชร์ และกดไลค์ให้กำลังใจแอดด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเฮงๆรวยๆ สาธุ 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 ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม